เฮ้ยร้านเขาสวยนะเนี่ย
อ่ะแน่นอนเพราะว่าสวยเป็นคนพามา
พูดไปเรื่อยถ้ากัดเนี่ยเละมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
กินทั้งชิ้นนะมึงลองกัดครึ่งหนึ่งเนี่ยมึงลองกัดครึ่งหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ให้ทายแล้วกัน ถ้าเกิดว่าทายถูกเดี๋ยวเลี้ยงเลยวันนี้
ออกไปไหน
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเบลนะคะกับรายการออกไปไหนซึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเบลกินเที่ยวเปรี้ยวแรดแล้วก็ไป activity ของเบลนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน nomimono izakaya ซึ่งเป็นร้านที่เบลมาบ่อยๆแล้วตอนนี้เบลนัดเพื่อนเอาไปแล้วค่ะตอนนี้เพื่อนเบลถึงไหนแล้วว่าเบลหิวข้าวมากเลยอ่ะ เฮ้ยอยู่นั่นไงมันมาแล้วมันบอกอะไรมาถึงแล้วเนี่ย ฮัลโหล
ถึงขั้นต้องวิ่งมารับเลย
เปิดหน้าเปิดตาหน่อยสิไม่ได้เจอนานอีดอก
พากูมาร้านอะไรเนี่ย
ร้าน nomimono izakaya เพราะว่ากูอยากกินอาหารญี่ปุ่นกูก็เลยลากมาที่นี่
เฮ้ยร้านเขาสวยนะเนี่ย
อ่ะแน่นอนเพราะว่าสวยเป็นคนพามา
พูดไปเรื่อย
ตอนนี้อยู่กับเชนนะคะเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่อยู่มหาลัยเพื่อนที่แบบรู้สันดานกันมาตั้งแต่มหาลัยมากกว่า10 ปีแล้วจริงๆก็เลยชวนกันมากินข้าวพอมันไม่ได้เจอกันมานานแล้วมันก็ยุ่งทำงานนู่นนั่นนี่เนอะอีเราก็ว่างก็เลยอยากจะรอเจอเพื่อนสักทีนึงกว่ามันจะเคลียร์คิวตัวเองแล้วมันก็มาเจอเราได้เนี่ยมันนานมากเลย
ธรรมดาโตแล้วมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบเยอะคือถ้าย้อนไปได้ถ้าถามว่าควรรู้จักไหมอีเลื้อนเนี่ยก็บอกยาก
จริงๆมันก็เป็นสีสันนะถ้ามีกูอยู่ในชีวิตมึงอะเอาจริงๆแล้ว
เหมือนไม่เหมือนเพื่อนเหมือนเจ้ากรรมนายเวรอ่ะไหนร้านนี้เป็นยังไงมึงรู้จักได้ยังไงเล่าให้กูฟังดิ
ไอ้ร้านนี้คือกูเจอรีวิวมาแล้วกูก็ชอบอาหารดีนู่นนั่นนี่พนักงานดูแลดีอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจได้เฮ้ยแต่ร้านเขาสวยร้านเขาบรรยากาศดีจริงๆไหนเดี๋ยวอ่ะกูว่ามึงบ่นหิวมานานละสั่งอาหารเลยไหมดูดิมีอะไรปกติมึงกินอะไรร้านนี้
แดกไปเหอะอีเหี้ย ก็ izakaya ใช่ไหมก็จะเป็นแบบเลี้ยงวัวปึ้งปังปึ้งปังมากูชอบ
อ่า เป็นเสียบไม้ปิ้งย่าง
เรียบร้อยอ่ะใช่
อ่ะโอเค
เนี่ยที่ร้านนี้มันมีเมนูเป็นคล้ายๆฟิวชั่นเนอะแบบเป็นแบบญี่ปุ่นผสมไทยซึ่งกูก็ไม่เคยกินเลยซึ่งบางอย่างที่กูกินไม่ได้ถ้ากูเลือกมาแล้วมึงก็ต้องแดก
อืม เฮ้ยเหมือนกูเป็นจำเลยสังคมอ่ะ
<laughs> ไหนๆมึงมาแล้วมาเล่นเกมกัน
อืม
มาบางอย่างกูยังไม่เคยลองฉะนั้นเรามาจิ้มกันมาสุ่มกันว่ามันมีอะไรที่มึงกับกูกินได้บ้างแล้วแต่กูบอกให้มึงหยุด
อืม อืมอ่ะโอเคอ่ะงั้นกูไม่มองนะแล้วมึงก็ไม่ต้องไม่มองอย่าโกงนะ
อ่ะได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวกูไหลไปเรื่อยๆอ่ะมึงพูด
พอแล้ว
อูด้งผัดต้มยำอ่ะเราได้หนึ่งเมนูแล้วอูด้งผัดต้มยำ
ได้อุด้งผัดต้มยำไป
โอเค อ่ะอันนี้
พอแล้ว
เต้าหู้เย็น
เต้าหู้ทอดเย็นหรือเย็น
ได้ เต้าหู้เย็นเต้าหู้เย็นนี่เต้าหู้เย็นอ่ะตามมึงมั่งมึง
เย็นเย็นก็เย็นวะ ต้องสลัดใช่ไหมหรือต้อง
อันนี้สลัด หยุด อ่ะสลัดอะโวคาโดโอเคเฮ้ยเขาเป็น signature ด้วย
โอ้ย clean
อ่ะ
มีความ clean และ healthy
อันนี้
มึงเลือก
เป็นปิ้งย่าง
พอแล้ว
เห็ดออรินจิอ่ะมึงแดกเห็ดไปด้วยเห็ดออรินจิอ่ะโอเคอ่ะโล มึงตามมึง หยุด เฮ้ยเราได้ข้าวห่อสาหร่ายไส้ปูอัด
ไส้ปลาทูไหมเหรอ
ไส้ปลาทูน่าโอเคข้าวห่อสาหร่ายไส้ปลาทูน่าโอเคซูชิ
ไส้ปลาทูน่า
ตามมึงอะหยุดซูชิไข่ปลาแซลมอนเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอิคุระโอเค
อื ม
แล้วก็
นาเบะวะ
นาเบะไม่เอาดีกว่าอ่ะเรามาถึงเซตเราจะได้เซตอะไรนะครับ
หยุด
หมูผัดซอสกระทะร้อนโอเค
อือหือ
โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไง
ตอนนี้อาหารมาครบแล้วหิวมากเลยเชนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆ
ลุย ต้องลุยแล้วจังหวะนี้
พี่เนี่ย
เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี
อ่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นเมนูพิเศษของทางร้าน
อยากเลย
โอ
เอ
จะมีเฉพาะช่
้
้ยน่ารัก
วง สุดสัปดาห์นี้เราให้เลย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
น่ารัก
ได้เลยครับลองดูครับ
มากเลยครับอันนี้คืออะไรนะครับ
เป็นอากามิกับชูโทโร่ครับ
อากามิกับชูโทโร่
เป็นปลาถ้าเกิดเราคุ้นเคยก็คือจะเคยได้น่าจะเคยได้ยินพวกโอโทโร่ชูโทโร่อ่ะอันนี้ก็คือเป็นส่วนติดกันแต่อันเนี้ยมันจะมันน้อยลงมา
อ่ะ อืม
อ่า
ก็อยากให้ลองชิมดู
มันคือทูน่าใช่ไหมหรือยัง
ได้
ใช่ครับใช่
ไง
มันคือทูน่า
เป็น ทูน่า bluefin
อืม โอเค
อือหือ
ลองดูครับลองดู
ได้เลยครับงั้นถ้าพี่เอามาให้ขนาดนี้ก็ต้อง
จัดไป
อ่ะ
Thank you มึงอุ้ยน่ารักก็อยู่ดีเพื่อนบริการนะปกติเพื่อนไม่เคยบริการเลยนะรู้ยัง
นุ่มและดีและไม่คาว
คือดีอ่ะ
เคี้ยวให้เสร็จก่อนได้ไหม
เจ้าของร้านเขาใจดีมากเลยเขาเอา special menu มาให้ด้วยแล้วแบบของเพิ่งลงวันนี้คือแบบคือสดและดีมากนอกจากเจ้าของคือใจดีแล้วเสือกหล่อด้วยเอาจริงไม่อยากกินอาหารแล้วนะอยากแดกเจ้าของร้านแล้วนะรู้ยัง ไปน้ำสลัดก่อนไป
ทำ ลุยดิ
ไข่สด ไข่ปลา
กินกับข้าว
ดีปะ
คือมันไม่เค็มเกินไปแล้วมันก็เป็นรสชาติที่กลมกล่อมกินง่ายถ้ามีเด็กมานะยังไงก็ต้องสั่ง
ปกติเบลไม่กินผักเดี๋ยวลองครั้งนี้เบลจะลองกินผักโชว์ให้ดู
นั่นคือไงไม่เคยกินผักออกกล้องก็ต้องกินผักโชว์
ต้องแดกแบบผักบ้าง
ไม่แดกเจเลยจ้ะ
เจเจคืออะไรไม่รู้จัก
อ่ะสลัดอะโวคาโด คือพอกินกับน้ำสลัดอ่ะมันดีอ่ะ มันลงตัว
ไหนไหนไหนเพื่อนไม่กินผักเพื่อนต้องกินผักบ้างแล้ว บอกพี่เขาหั่นผักเป็นลูกเต๋าได้ป่ะจะได้แบบกินง่ายๆเลย
แดกมือไหมล่ะ อ่ะมัวแต่กินกัน อันนี้เขาพี่เขาให้ special menu เพิ่มมาอีกอันละอูด้งพลัดถิ่น คือไม่เคยเห็นเมนูนี้ที่ไหนนะ ผมเชื่อว่าเมนูนี้นี่คืออีกหนึ่ง signature ของทางร้านนี้ เรามาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง นี่ คือเนื้อหมูแบบ อารมณ์เหมือนเนื้อหมูชาชูอ่ะ แดกไม่พูดไม่จา
กำลังซึมซับอยู่ อ๋อ มันก็คือต้มยำนั่นแหละ มันคือมันกึ่งกึ่งแบบความรู้สึกแม่งเหมือนไอเนี่ยน้ำตกที่ใส่น้ำเยอะๆอะนึกออกปะ
มันเหมือนผสมระหว่างต้มยำกับต้มแซ่บ
เออเออเออประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะ
มันมีความเป็นต้มแซ่บ อันนี้คือพลาดไม่ได้ ถ้ามาต้องสั่ง ถ้าคนชอบรสชาติอาหารไทย อันเนี้ยคือโคตรดี
อันนี้เป็นเห็ดออรินจิ มีทั้งย่างเกลือแล้วก็ย่างซอส
มึงก็เลือกของมึงไปเด็มึงมาดูกูทำไมอ่ะ
ก็กูอยากกินย่างซอสแต่มึงแย่งกูย่างซอสไปแล้วอ่ะ
ก็มึงให้กูเลือกก่อนอ่ะ
เออก็ได้
อันนี้ย่างซอส
แรงชิ้นเลยเหรอวะไอ้ตัดปากกว้างนะมึงเนี่ย
ถ้ากัดเนี่ยเละมากเลยนะ ไม่กินทั้งชิ้น
ทำไมอ่ะ
นะมึงลองกัดครึ่งหนึ่งเนี่ยมึงลองกัดครึ่งหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ใครเขากินเห็ดครึ่งชิ้นกันไอ้เหี้ย
มึงบอกไอ้กูเลยไอ้เหี้ย เท่าไหร่วะมึงคิดว่าเท่าไหร่วะ
คิดเร็วๆ กูว่า2,300
มึงพนันก่อน2,300กูตีไป3,000
3,000
เท่าไหร่อ่ะ
ให้ทายแล้วกัน เดี๋ยวมื้อถ้าเกิดว่าทายถูกเดี๋ยวเลี้ยงเลยวันนี้
เชนเท่าไหร่
ผมว่า2,300ครับ
อ่ะปกติไป3,000
อ่ะลองดูเอง
เชี่ย1,600
1,600 ทำเล่นไป
เอ้ยอย่าโดอย่าโดดีสวยงามสวยงาม
ถูกกว่าที่คิดเยอะมาก
สวยงาม
สรุปว่าอดเนาะจ่ายตังค์เนาะ
อ่ะ ครับก็
อ่ะ
<laughs> ตามนั้นครับ
โอเค
มันถูกกว่าที่คิดเยอะมากเลย โอเค ขอบคุณมากครับ
เอ้ยมัน1,600มันถูกมากแล้วดูอาหารนี่คือเยอะมาก
1,600 1,600 ใช่
แล้วคือแบบ
นี่คือจริงๆ เรามีสั่งเพิ่มไก่คาราเกะไปด้วยนะเพราะว่าพี่เขาแนะนำมาว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่
signature อีกอย่างหนึ่งของร้าน แล้วก็ตอนนี้จุกมาก กินอะไรไม่ลงแล้วอะกินน้ำยังกินไม่ลงเลย มื้อนี้ดี
ขับคุ้มบ้านที่ขับรถมาไกล
ก็คุ้มอยู่ แล้วก็
คุ้มที่เจอกู
คุ้มที่เพื่อนเลี้ยงขอบใจมาก
ครับยังไงก็ขอฝากร้านโนมิโมโน izakaya ไว้ด้วยนะครับ ก็คืออยู่ตรงราชพฤกษ์36 ยังไงก็ติดตามทางเพจทาง LINE แอดได้เลยครับ
เป็นไงกันบ้าง
อิ่ม
โคตรอิ่มรสชาติมันดีมาก คืออาหารสดทุกอย่างดีทุกอย่างหมด แต่เราทายผิด เราก็ต้องเสียตังค์ แต่ไม่เป็นไรหรอก มันโอเค รสชาติอาหารมันดี ไปแล้วนะ
เอ้าแล้วคือ ยังไงก็ ทิ้งกูดื้อๆเงี้ยอะไรวะอ่ะโอเคงั้นกูก็ปิดให้แล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าอีเลื้อนมันจะพาไปไหนนะครับไว้เจอกัน